We rise up from the dust and claim our throne.
ถ้ากำลังมองหาร้านบริการดีๆ จะต้องนี่เลย Smoslock Shop ร้านกดเพชร All Star Tower Defense และยังมีรับกดผลและ game pass ใน map Blox Fruits ในราคาสบายกระเป๋าอีก และยังมีกดผลปีศาจและ game pass ใน map King Legacy อีกด้วย ยังไม่พอแค่นั้นยังรับกด game pass ใน map ชินโดไลท์อีกด้วย และยังมี map อื่นอีกมากมาย เช่น Dragon Ball Last Piece Two Piece Baseball Anime Fighter Simulator Anime Dimension Anime Battle Arena แล้วก็ทางร้านยังรับเติม Robux ระบบ ID Pass อีกด้วยนะ แถมทางร้านยังรับเติม Valorant RoV ในราคาที่โคตรจะถูกเลยนะครับ ใครที่สนใจลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเลยแล้วกันนะครับผมก็เนื่องจากที่ผมห่างหายไปประมาณ1 เดือนนิดๆนะครับก็แป๊บเดียวเนาะคงไม่นานมากนะครับก็น่าจะ ไม่มีใครลืมผมนะครับก็โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่กับผมนะครับ PixKer Rz นะครับเนื่องจากผมได้เห็น Grand Piece เนี่ยมันปล่อยให้ผู้เล่นสามารถเล่นในโทรศัพท์ได้นะครับก็เลยคิดว่าคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ เพิ่งมาเล่นนะครับเพิ่งมาเล่นนะครับเพราะว่า Grand Piece เนี่ยอนาคตจะทำให้โทรศัพท์เล่นได้แน่นอนนะครับผมว่าอย่างนี้นะ คือก็เลยจะมาเป็น trick สอนเล็กๆน้อยๆก่อนที่ ใครที่แบบเผื่อมีใครสนใจมาดูก็มาแวะมาดูได้นะครับอะไรอย่างนี้เนาะผมจะมาสอนวิธีการลงเกาะมนุษย์เงือกนะครับ ใช่คือเกาะมนุษย์เงือกมันไม่ได้ลงง่ายเหมือน Blox Fruits ไงมันลงยากนะครับบางคนลงยังไม่เป็นเลยนะครับก็มาเดี๋ยวเราอย่างแรกก็คือทุกคนต้องซื้อนี่ก่อนนะ ก็แค่ 2,000 เบลีเนาะ คือซื้อฟองน้ำคนที่มีผลปีศาจจะลงได้นะ นี่ เดี๋ยวผมขึ้นก่อนโอเคเดี๋ยวเราลงไปเลยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นแผนที่ไว้ให้นะครับก็ เผื่อคนดูผมแล้วมันไม่เข้าใจก็พยายามดูแผนที่นะครับ ก็ดูแผนที่ไปด้วยดูผมไปด้วยนะมันจะได้เข้าใจจะได้จำได้นะครับแล้วก็จะได้ไม่ต้องดูหลายๆรอบนะครับก็อย่างแรกลงไปชิวๆครับ ลึกลงไปเลยนะครับลงลึกลงไปเลย คือผมแนะนำให้ถืออาวุธดาบไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีฉลามมาโอเคเราว่ายมาใช่ไหมคือมันจะมีช่องเดียวเข้ามาให้เลี้ยวซ้ายเลยครับ เลี้ยวซ้ายใช่ไหมมันจะมีทางเดียวครับตรงนี้ครับเลี้ยว เข้าไปเลยครับ เนี่ยตรงมาปุ๊บเลี้ยวอย่างนี้ เข้าใจไหมเข้าใจไหม คือมาอย่างนี้ไปมาอย่างนี้อุ้ยฉลามมานี่ไงผมบอกให้ทุกคนถือไว้นะครับ อุ้ยฉลามฉลามฉลามโอ้ยมันจะน่ารำคาญหน่อยนะครับใครที่ลงมาก็เตรียมไว้ด้วยนะลงมานะครับเลี้ยวมาอย่างนี้ผมจะทำไวหน่อยนิดนึงนะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ยูเทิร์นตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะเห็นช่องแรกตรงนี้นะครับ ดูเมาส์ผมนะครับดูเมาส์ตรงนี้ช่องแรกนะครับมันจะมี2ช่องตรงนี้กับตรงนี้ให้เข้าตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงไปปึ๊บฉลามมาแบบนี้นะครับขอตีก่อนจะได้ถือว่าไปช้าๆด้วยเลยแล้วกันเนาะ โอเคตรงมานะครับตรงให้สุดชนกำแพงอย่างนี้เลยแล้วหันหน้าแบบนี้แล้วก็ตรงมาตรงนี้นะครับผม พอตรงมานี้ครับให้หันหน้าแบบนี้ มันจะมีช่องแรก เลยตรงมาปุ๊บช่องแรกตรงยาวครับตรงยาวจนกว่าหน้าของคุณจะชนกับกำแพงนี้ครับ ครับพอชนปุ๊บให้ยูเทิร์นครับมันจะมีให้ยูเทิร์นกลับรถใช่ไหมยูเทิร์น ว่ายมาตรงนี้นะครับ เราต้องรีบว่ายด้วยนะครับพอว่ายมาถึงนี้ครับวิฉลาม พอว่ายมาถึงนี้ก็นี่ครับตรงตามทางมาเลยครับผมมันจะ เข้าเกาะเงือกเลยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมอันนี้ก็ทางออกนะตรงนี้คือเราจะมาตกโผล่นี้ อันนี้ก็ทางออก อภัยด้วยนะครับอ่ะ แค่นี้นะครับถึงสบายเรียบง่ายนะครับ คือถ้าเราขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็มา save ตรงนี้นะครับผม คือเดี๋ยวผมจะพยายามกลับมาอัดคลิปแล้วนะครับก็ จะทำ Grand Piece กับ Blox Fruits ปนๆกันนะครับแต่ช่วงนี้ Blox Fruits จะน่าจะทำน้อยหน่อยนะครับเพราะว่า <laughs> ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับช่วงนี้ Blox Fruits ฝีมือตกนะครับถ้าจะมาเล่นก็อาจจะมาไลฟ์สด ลงดันอะไรอย่างนี้นะครับใครที่อยากลงดันก็กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคคงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมไปเจอกันบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายฝากกดไลค์ด้วยนะใครดูคลิปนี้ยังไม่กดไลค์นะงอนนะครับงอน ไปแล้ว